อ้าว สวัสดีครับหัวหน้า วันนี้นัดส่งโลโก้ใช่ไหมฮะ ผมคิดได้ตัวหนึ่งครับ มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมากเลย เชื่อไหมครับหัวหน้า อ่าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนี่ครับ Player Walk Rate ชื่อภาษาไทยก็คือนักเตะเดินสาย ผมแทนตัว A เป็นรูปกรวยครับ แล้วก็เอาฟุตบอลมาฟุบฟับฟุบฟับ ลองดูครับหัวหน้ามันสวยนะสำหรับผมอะนะ อืม หัวหน้าลองดูก่อนได้ครับ หัวหน้า หัวหน้า เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินไหมเนี่ย หัวหน้า เฮ้ย เฮ้ย หัวหน้า หัวหน้า ฮะ เน็ตไม่ดีอะนะ ทำไมกูคุยคนเดียวแล้วเนี่ย เฮ้ย หัวหน้า